โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OATDamon นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับใน map มดนะครับผม โอเค ซึ่ง map นี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่า map นี้มันเป็นยังไงนะครับผมก็คือเป็นมดใช่ปะเออเราก็ต้องมาอยู่ในกระจกอะไรสักที่หนึ่งครับ เหมือนเราโดนจับมาใส่อะครับผมมาโดนเลี้ยง เราไต่ไปแบบนี้ได้ไหมแบบว่าขุดแล้วเจอ เออตรงนี้ทางตันนะตรงนั้นประตูอะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแบบนี้นะครับ ขึ้นแบบสลับฟันปลาเนาะ เออ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับท่านผู้ชมที่ผมจะมีคลิปแต่ละคลิปครับ เป็น อี พี แค่ อี พี หนึ่งเกือบทุกคลิปเลยนะครับผม ก็นั่นก็หมายความว่าผมจะทำหลายๆอย่างครับผม ยันนั่นอะปีหน้าเผลอๆก็ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีรายการอะไรใหม่เดี๋ยวก็เริ่ม อี พี หนึ่งใหม่ เออผมก็จะเล่นให้จบนะครับ ทุก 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 ไอ้นั่นอะ ซีซั่นทุกทุกคลิป ทุกทุกที่ผม cast นะครับผม เออ เข้าใจปะเออ พูดงงอีกแล้วเนาะ เฮ้ย นี่ไงถึงแล้ว เชดต้นไม้ อุ้ย เฮ้ย ประตูข้าอยากออกไปมากเลย แต่ทำไมข้าตัวเล็กอย่างนี้ โอ้ไม่นะ โอเค ไม้สำคัญมากครับสำหรับเกม Minecraft ได้ไม้แล้ว เหตุผลที่เล่น Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่าครับ ผู้สร้างนี่คือสร้างมานานแล้ว หกเจ็ด ปีแล้ว เออ นั่นแหละครับ แถมผมว่าเวอร์ชันเก่าๆมันทำให้ลื่นเนาะ แล้วทำไมเขาวางเราเป็นกระจกยาวอย่างเงี้ยวะ โอ้โห ไก่ก็ไก่ ดูเหมือนเล็กแต่ไก่ไก่สำหรับเรา เฮ้ยนาย ขอต้นไม้หน่อย ต้นไม้อะต้นไม้ เอ๊ะเสียงอะไรมันดูดขี้ฟันวะ เสียงดังโว้ย เอา ตี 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่ drop จริงดิ เฮ้ย นายแกล้งเราแล้ว เฮ้ย แกล้งนะเนี่ย แกล้ง เฮ้ย โดนแกล้งนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มเลย โอเวอร์ครับ เราเลยไม่ผ่านครับ เฮ้อ ทำไมเวลาเราเล่นเราต้องดวงซวยด้วยวะ เออเนี่ย สามแล้วครับ เฮ้ย อย่างนี้สิ ที พี โอ ชอบ เฮ้ย เฮ้ย ได้ตั้งสามอันเนี่ย ปาด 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 ไอหมูเกะกะ แหม แหม ทีพาร์ทที่แล้วนะ มึง อยากจะด่า อยากจะด่า นี่ต้องมาเล่นใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูผมเล่นใหม่นะครับ อืม ตรงนี้จำได้ครับ ข้างล่างนี้เป็นพวกมี monster นะฮะ แต่เราก็จะปล่อยมันไปก่อนครับผม เดี๋ยวขอปลูกต้นไม้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้ปุ๊บ มีรู อ่า จำได้ ตรงนี้ขึ้นได้ครับ ทางนี้ปุ๊บ มีเมลอนตรงนี้ แต่เราตบหญ้าไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ้าว วัว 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 ตรงนั้นมีเสียงซอมบี้ เออ น่าจะสุดอีกไม่ไกลมั้งครับ อืม ตรงนี้ลงได้นะ แต่ยังไม่อยากลง ขอเคลียร์พื้นที่กันนะเชียแปะ อ้าว เจ็บด้วยเว้ย ตึ๊บ เดี๋ยวเราปรับปรุงสถานที่นิดหน่อยครับ โอเค ได้อย่างนี้ก็ภูมิใจแล้วครับ เรามีไม้เพียงพอแน่นอน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะคราฟกล่องครับนะครับ เหมือน part ที่แล้วเลย กล่องครับ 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 อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทิ้งทำไมล่ะ เดี๋ยวถ้าเกิด มีอะไรเจ๋งๆอีกนะครับ ผมจะลง อี พี ใหม่ ไม่ใช่เกี่ยวกับ Minecraft นะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเป็นการอ่านคำคม แต่มันก็มี Minecraft แทรกแหละ อ่ะ จบปะ เป็นคำคมโดนๆใน YouTube ผมจะไปนั่งหามาครับผม รายการนี้ก็จะเป็นรายการเสริมครับ ปกติจะลงคลิปวันอังคารกับวันเสาร์เนาะ ไม่แน่เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าผมมันเวลาไม่ค่อยได้อะ เออ ก็บางวันไม่มีก็ขอโทษนะ อืม เชื่อขาผิด <laughs> เราจำได้ครับ ว่าจุดจุดนี้มันมี เด็กเสียงดัง ก็ขออภัยนะครับในความเสียงดังนะครับผมก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อ่า รู้ว่าทนกันได้ โป๊ะแตกหนึ่ง ต่อไปดาบ ต่อไปดาบ ชุมวับ เอาถือดาบมาพร้อม พี วี พี ครับบอกเลย จังหวะนี้ พี วี พี ต้องมา อ้าวมาดิเอ้ยเอ้ยมันมันมี damage มันมี damage มันมี damage อีกแล้วมาดิมาดิดาบพี่มันแรง นี่เป็นไงล่ะแรงมาก อ้าวเฮ้ยมันไม่ยิงว่ะ ก็ดีไป ปึ๊บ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  ขึ้นมา โบะโบะเออขึ้นได้ละ โอเคตอนนี้ทรัพยากรเราก็ พอมีพอใช้แล้วครับ ถือว่าดีไป อย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราทำขึ้นอย่างนี้ดีกว่ารู้สึกสะดวกกว่าเดิม ตรงนี้ลงได้ครับผม แต่เราจะทำทางลงที่มันดูดีกว่านี้นะครับ อ่าเราจะได้ลงแบบไม่เจ็บตัวกันนะครับ โอ้มีวัวเราน่าปลูกข้าวมากตรงนี้ ย้ายถิ่นฐานมาอยู่นี่ดีกว่ามั้ง จะเอมีอะไรปะ โอ้ โอ้โห รูนี้มี monster อีกแล้ว ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนครับไปเอากล่อง craft ครับรู้สึกเสียดายมาครับ เราไม่อยากจะ craft กล่อง craft ใหม่ครับตอนนี้ ปึ๊บโอเค การตกครับการตก อ่าถ้าเกิดไม่ชำนาญนะครับสถานที่ก็จะตกตายเอาเองนะครับ ตรงนี้ลงได้ครับแต่ต้องลงเนิร์ดเนิร์ดนะครับปึ๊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 บ โอเค เราจะ craft เป็น จอบ ไม่ใช่ควานเว้ย ตรงนี้เอากล่อง craft ไปด้วยครับ เราจะไปอยู่ใจกลางของ กล่องนี้นะครับ กล่องหรือแก้ววะแก้วแก้วแก้ว มันก็เชิงกล่องเหรอวะ อยู่ในกระจกแก้วเนี่ยออกไม่ได้ทันที ชึบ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  ส่วนพวกข้างล่างเดี๋ยวไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปตะลุยพวกมันทีหลัง ช่วงนี้เราต้องทำมาหากินนะครับ เสียงซอมบงซอมบี้ครบเซตเลยเว้ยเอ้ยวัวขอโทษ จึบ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  ไอ้วัว ถ้าผมว่าเป็นอย่างนี้ผมว่า วัวมันเหยียบข้าวเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อย เฮ้ย ตกใจนึกว่ามันล่วงมา อุ้ยหัวใจ <laughs> เมื่อกี้หันไปนี่คือ นึกว่าพร้อมบวก ที่ไหนได้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิบสามเมตรครับพอไหม จุบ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  จุบ อ่ะวางกล่องคราฟ ตรงนี้ก็เออขึ้นได้ปกติสบายมากไอ้หนู อ่า ตกแต่ง ตกแต่ง ตกแต่งหน่อย ตกแต่ง อ่า สวยงามครับ ถ่ายรูปหนึ่งที เรียบร้อย แต่รู้สึกว่าเสียงแมงมุมมันดังมากเลย โอ้โห ยังไกลครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีเมืองด้วยนะครับ โอ้ แม่งเอ้ย อ่า ได้อีกเมล็ดหนึ่งพอดีเลยเว้ย ปึ๊บ ผมว่าจะตะลุยแต่ละจุดนะครับ ไปทีละจุดดีฝ่าเนาะ แต่ละจุดมันจะได้แบบว่าจบซีซั่นได้เร็วๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเล่นรอบๆเนาะ